สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพากันไปช้อปปิ้งนะคะ มาทำกระเป๋าด้วยกันนะคะทำกระเป๋าจิ๋วนะคะ อุปกรณ์ก็คือเราจะใช้สีพื้นนะคะ 39 เม็ด ก็สีที่จะเป็นลายประดับค่ะ 6 เม็ดนะคะ คราวนี้เราจะใช้สีพื้นเป็นสีชมพู ลายประดับเป็นสีดำนะคะ เริ่มต้นด้วยการร้อยลูกปัดสีชมพู 3 เม็ดค่ะ 3 เม็ดแบบนี้นะคะ แล้วเรารูดมาไว้ตรงกลางค่ะ ต่อไปเราจะไขว้ด้วยสีดำนะคะ การสวนหรือการไขว้นะคะ ก็คือเอาเส้นเอ็นเข้าคนละทางอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะรูดค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะใส่ข้างขวาด้วยสีดำ ข้างซ้ายด้วยสีชมพูนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะไขว้ด้วยสีดำค่ะ ได้แบบนี้นะคะ จะเป็นลายรูปหัวใจสีดำนี่นะคะ ไปข้างซ้ายค่ะ ใส่ข้างซ้ายสีชมพูนะคะ 2 เม็ดค่ะ ข้างซ้ายสีชมพู 2 เม็ดนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ จะเห็นว่าในวงมี 3 เม็ดค่ะ คือสีดำ สีชมพู ชมพูนะคะ เราจะไขว้ด้วยสีชมพูค่ะ เม็ดถัดไปนะคะ ได้แบบนี้นะคะ มีเส้นเอ็น 2 เส้นนะคะ เส้นหนึ่งจะดึงลงมาข้างล่างอย่างนี้นะคะ อีกเส้นหนึ่งก็ชี้ไว้ข้างบนนะคะ เราจะใส่ข้างบนหรือว่าข้างซ้ายนะคะ 2 เม็ดนะคะ ด้วยสีชมพูค่ะ นะคะ เมื่อเราใส่สีชมพูข้างซ้าย 2 เม็ดนะคะ เราจะเห็นว่าในวงนะคะ มี 3 เม็ดนะคะ เม็ดเดิมแล้วก็เม็ดใหม่ที่เรารวมกันไปแล้วก็ 3 เม็ดนะคะ ต่อไปเราจะไขว้ด้วยสีชมพูค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เราจะเห็นว่าในวงนี้มี 4 เม็ดนะคะ ก็มี เอ็น นะคะ สังเกต เอ็น นะคะ จะมี เอ็น เส้นหนึ่งดึงขึ้นนะคะ ข้างซ้ายจะดึงขึ้น ข้างขวาจะดึงลงอย่างนี้นะคะ จะเห็นว่าข้างขวานะคะ เขาจะชิดกับสีดำนะคะ เราจะเอาเส้นข้างขวานะคะ เชื่อมเข้าไปในสีดำนะคะ ค่ะ จะเห็นว่าในวงมี 2 เม็ดนะคะ คือสีชมพูกับสีดำนะคะ ต่อไป เราจะใส่ข้างซ้ายหรือว่าข้างบนนั่นนะคะ ด้วยสีชมพูค่ะ ในวงจะมี 3 เม็ดแล้วนะคะ คือ สีดำนะคะ ก็สีชมพู ก็สีชมพูที่ใส่ใหม่นั้นนะคะ เราจะไขว้ด้วยสีชมพูค่ะ ในวงของเราจะมี4เม็ดแล้วนะคะ คือสีดำ สีชมพู สีชมพู ก็สีชมพูนะคะ แล้วมาสังเกตเส้นเอ็นค่ะ เอ็นข้างหนึ่งนะคะ ข้างซ้ายจะชี้ขึ้นไปข้างบนนะคะ ข้างขวาลงมาข้างล่างนะคะ ข้างขวานะคะ ชิดกับสีชมพูตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเอาเส้นขวานะคะ เส้นข้างล่างนะคะ เชื่อมกับสีชมพู เชื่อมก็คือสอดเข้าไปเลยอย่างนี้นะคะ จะทำให้2เม็ดนี้ติดกันค่ะ ในวงใหม่นี้นะคะ จะมี2เม็ดนะคะ เราก็จะใส่ให้ครบ4เม็ดนะคะ ใส่ข้างขวาค่ะ สีชมพู1เม็ดนะคะ ในวงจะมี3เม็ดนะคะ 1 2 3 เราจะไขว้ด้วยสีชมพูค่ะ หรือว่าสวนที่สีชมพูนะคะ เม็ดที่4ตอนนี้เราจะได้2แถวแล้วนะคะ คือแถวละข้างล่างที่มีสีดำในแถวที่2นะคะ ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่3ด้วยการใส่ ข้างขวาเนี่ยนะคะ ใส่สีชมพูข้างขวา เนี่ยนะคะ2เม็ดค่ะ เมื่อใส่ข้างขวา2เม็ดนะคะ เราก็จะมี3เม็ดอย่างนี้นะคะ 1 2 3 เราจะไขว้ด้วยเม็ดที่4ด้วยสีชมพูนะคะ เราจะเห็นว่าในวงมี4เม็ดนะคะ ถ้าสังเกตเส้นเอ็นนะคะ ข้างขวาจะชี้ขึ้นข้างบนนะคะ ข้างซ้ายจะชี้ลงมาข้างล่าง แล้วเส้นนะคะ เส้นข้างล่างนะคะ มันจะชิดกับเม็ดสีชมพูข้างล่างนี้นะคะ เราก็จะใช้เส้นเอ็นเส้นล่างนะคะ เชื่อมไปค่ะ เชื่อมสีชมพูนะคะ การเชื่อมนะคะก็คือเราจะใช้เส้นเอ็นที่อยู่ข้างล่างนะคะ สอดเข้าไปใน เม็ดสีชมพูเม็ดนี้นะคะ เมื่อเราเชื่อมเม็ดข้างล่างนี้นะคะทำให้ในวงมี2เม็ดแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ข้างบนหรือข้างขวา1เม็ดนะคะ แล้วก็สวนหรือว่าไขว้ด้วยสีชมพูค่ะ1เม็ดค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราเชื่อมนะคะ ได้2เม็ดใส่เข้าไปข้างขวาหรือว่าข้างบนนะคะ1เม็ดก็รวมเป็น3เม็ดในวงนะคะ ต่อไปเราจะไขว้ด้วยสีชมพูค่ะ เมื่อเราไขว้แล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่าวงนี้เราได้4เม็ดแล้วนะคะ 1 2 3 4นะคะ แล้วก็จะมีเส้นเอ็นข้างบนนะคะ ข้างขวามือจะดึงขึ้นข้างบน ข้างซ้ายจะดึงลงมาข้างล่างนะคะ เราก็จะใช้ข้างซ้ายนะคะ เชื่อมเม็ดข้างล่างนะคะ การเชื่อมก็คือ สอดไปเลยนะคะ พอสอดเสร็จแล้วนะคะ เราจะเห็นว่าในวงของเรามี2เม็ดค่ะ นะคะ วงนี้นะคะมี2เม็ดค่ะ เราจะใส่ข้างซ้ายนะคะ1เม็ดค่ะ เมื่อเราใส่ข้างซ้าย1เม็ดนะคะ ในวงของเราก็จะมี3เม็ดค่ะ 1 2 3นะคะ เราจะไขว้ด้วยสีชมพูอีกเม็ดหนึ่งค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ พื้นเราจะได้แล้วค่ะ3แถวนะคะ 1 2 3นะคะ3แถว 1 2 3นะคะ แล้วมาดูค่ะ เอ็นนะคะ จะดึงข้างบน ข้างซ้ายจะขึ้นข้างบนนะคะ ข้างขวาก็จะลงข้างล่างอย่างเงี้ยนะคะ ดึงมานะคะ เราจะใส่ข้างบนหรือว่าข้างซ้ายเนี่ยนะคะ2เม็ดค่ะ เราจะเห็นว่ามี3เม็ดนะคะ ในวง 1 2 3ค่ะ เราจะไขว้ด้วยสีชมพูนะคะ ให้เป็นเม็ดที่4ค่ะ จะได้อย่างนี้นะคะ ในวงนี้ก็มี4เม็ดแล้วนะคะ ดึงเส้นเอ็นที่อยู่ข้างล่างเลยค่ะ เชื่อมเม็ดถัดไปค่ะ พอเชื่อมแล้วในวงนี้จะมี2เม็ดนะคะ เม็ดที่1เม็ดที่2ค่ะ เราก็จะใส่ข้างบน1เม็ดค่ะ หรือว่าข้างซ้ายนะคะ1เม็ดค่ะ นะคะ ในวงก็จะมี3เม็ดแล้วค่ะ 1 2 3นะคะ ต่อไปเราจะไขว้ด้วยสีชมพูให้เป็นเม็ดที่4ในวงนะคะ แบบนี้นะคะ ข้างบนนะคะ ข้างซ้ายข้างบน ข้างขวาข้างล่างนะคะ เราก็ใช้ข้างขวานะคะ เชื่อมค่ะ พอเชื่อมแล้วนะคะ ในวงก็จะมี2เม็ดนะคะ 1เม็ดที่2นะคะ เราก็จะใส่ ข้างขวาค่ะ1เม็ดค่ะ ในวงก็จะมี3เม็ดนะคะ 1 2 3ค่ะ เราจะไขว้ด้วยสีชมพูนะคะ เม็ดที่4เราจะได้แบบนี้แล้วนะคะ จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 4 แถวแล้วนะคะ ต่อไป เราจะใส่ขวามือค่ะ 2 เม็ดนะคะ เมื่อใส่ขวามือ 2 เม็ดนะคะ ในวงก็จะมี 1 2 3 นะคะ 3 เม็ดค่ะ เราจะไขว้ด้วยสีชมพูนะคะ ในวงมี 4 เม็ดแล้วนะคะ ข้างขวานะคะ อยู่ข้างบน ข้างล่างนะคะ ดึงเอ็นลงมาข้างล่างนะคะ เราจะใช้เอ็นข้างล่างนะคะ เชื่อมกับสีชมพูนะคะ ในวงจะมี2เม็ดแล้วนะคะ ไป เราจะใช้สีดำค่ะ ข้างขวานะคะ ข้างบนใส่สีดำ1เม็ดค่ะ นะคะ ในวงก็จะมี3เม็ดแล้วนะคะ ชมพู ชมพูดำนะคะ ต่อไปเราจะไขว้ด้วย สีชมพูค่ะ นะคะ ในวงมี4เม็ดแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเอาเอ็นข้างซ้ายนะคะ ที่ ลงมาข้างล่างนะคะ เชื่อมกับเม็ดสีชมพูนะคะ ตัวนี้ในวงของเราจะมี2เม็ดนะคะ สีชมพู2เม็ดค่ะ เราจะใส่ข้างซ้ายด้วยสีชมพู1เม็ดค่ะ เราจะเห็นว่าในวงนะคะ มี3เม็ดนะคะ สีชมพู3เม็ดค่ะ เราจะไขว้ด้วยสีชมพูนะคะ เราจะได้แบบนี้นะคะ ตอนนี้เราจะได้ทั้งหมดกี่แถว 1 2 3 4 5 5 แถวแล้วนะคะ ต่อไปแถวสุดท้ายค่ะ ข้างซ้ายนะคะ ที่อยู่ข้างบนนะคะ เราจะใส่ด้วยสีชมพู2เม็ดนะคะ นะคะ ในวงจะมี3เม็ดค่ะ 1 2 3 นะคะ เราจะไขว้ด้วยสีดำค่ะ เมื่อเราไขว้หรือว่าสวนด้วยสีดำนะคะ เราจะได้รูปแบบนี้นะคะ ในวงนี้ก็จะมี4เม็ด เมื่อเราดึงเส้นเอ็นให้ตึงนะคะ เส้นข้างล่างค่ะ เราเอาเชื่อมกับสีดำนะคะ นะคะ เราจะเห็นว่าในวงมี2เม็ดแล้วค่ะ คือ สีดำนะคะ สีดำ2เม็ดค่ะ เราจะใส่ข้างบนนะคะ หรือว่าข้างซ้ายนะคะ ด้วยสีชมพูค่ะ ในวงนะคะจะมี3เม็ดนะคะ สีดำ2เม็ด แล้วก็สีชมพูนะคะ ต่อไปเราจะไขว้หรือว่าสวนด้วยสีดำค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เอาเส้นข้างล่างนะคะ เชื่อม กับตัว ในวงเราก็จะมี2เม็ดนะคะ สีดำกับสีชมพูค่ะ เราก็จะใส่สีชมพูข้างขวานะคะ1เม็ดค่ะ เราจะเห็นนะคะว่าในวงนี้มี3เม็ดนะคะ ดำ ชมพู ชมพูนะคะ เราจะใส่ข้างขวาอีก1เม็ดนะคะ ด้วยสีชมพูค่ะ เม็ดสุดท้ายนี่นะคะ เราจะไม่สวนนะคะ หรือไม่สวนหรือว่าไม่ไขว้นะคะ เราจะเอา เอ็น2เส้นนี้มัดกันเลยค่ะ ผูกให้แน่นเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ พื้นสำหรับทำกระเป๋านะคะ ต่อไปเราจะใส่สายค่ะ พับครึ่งนะคะ พับครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วสอดเอ็นนะคะ สอดเอ็นให้ครบทุกเม็ดข้างบนนี้เลยค่ะ เราจะได้กระเป๋าถือนะคะ ต่อไปเราจะใส่กระเป๋าถือนะ ใส่สายของกระเป๋าถือนะคะ แล้วแต่เราเลยค่ะว่าเราจะใส่กี่เม็ดอย่างไรก็ได้ แล้วแต่เราชอบนะคะ เสร็จแล้วค่ะกระเป๋านะคะ น่ารักไหมคะ พร้อมที่จะไปช้อปปิ้ง พร้อมที่จะไปงานราตรีสโมสรแล้วค่ะ สีชมพูนะคะ สีขาวแดงค่ะ ขาวม่วงนะคะ เราสามารถเลือกสีได้หลายๆสีนะคะ แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ น่ารักไหมคะ ไปปาร์ตี้ ไปปาร์ตี้ ไปช้อปปิ้งกันได้เลยนะคะ นี่คือผังค่ะ ผังของกระเป๋านะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กระเป๋า แล้วเจอกันที่งานเลี้ยงนะคะ เจอกันคราวหน้าค่ะ